หนูเปิด on air ก่อนแต่หนูยังไม่เปิดภาพ เดี๋ยวอาจารย์ test เสียงให้หน่อยนะคะ แล้วก็
ทดสอบครับ
บอกว่า มีใครได้ยินเราบ้าง
ทดสอบใครได้ยินบ้างครับ ทดสอบเสียงครับ ท่านสมาชิกครับทดสอบเสียงครับ ใครได้ยินส่งข่าวกันครับ
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนเขาบอก
ตอนนี้เราเปิดอยู่ในไหน อยู่
ในเพจเราอะค่ะ
ในเพจของ วิทยาสถานเนี่ยถ้าเข้าไปก็เห็นเหรอ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่ก้อยแชร์ให้อาจารย์ด้วยดีกว่า
ทดสอบเสียงครับใกล้เวลาแล้วครับ งานวิศวกรรมแห่งชาติเราวันไหน
11 ถึง 13ค่ะ
พฤศจิกา
ใช่
จัดที่ไบเทค
ที่แท่ง อิมแพค
อิมแพค
อิมแพคเมืองทอง
ที่เวลาเข้าไปในวสทล่ะ
ค่ะ ไม่โชว์
อ๋อโอเค ทดสอบเสียงครับใกล้เวลาแล้วครับ ใกล้เวลาแล้วครับ งานวิศวกรรมแห่งชาติเรา ที่ไบเทค อิมแพค นี่เวลาเข้าไปในบส อ๋อโอเค
เอาปะ
เริ่มเลยค่ะอาจารย์
เริ่มเลยไหมครับ
5 4 3 2 เริ่ม
ครับขออนุญาตเริ่มในการพูดคุยครั้งที่ 4 เร็วมากนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง ไปได้เร็วในครั้งนี้เนี่ยผมจะขออนุญาต ที่จะสรุปสถานการณ์ของกฎกระทรวงและมาตรฐานงานอาคารในประเทศไทย ผมเข้าใจว่าในระยะหลังเนี่ยมีการดำเนินการให้ใช้ วิธีการปฏิบัติวิชาชีพนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ย หลักๆที่ออกมาตรฐานกันในประเทศไทยนั้นผมเข้าใจว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับเรามีมาตรฐานอยู่จำนวนมากทีเดียว จริงแล้ววิศวกรรมโยธาก็จะเป็น ผู้แชร์สำคัญของตัวมาตรฐานในประเทศไทย อีกส่วนที่ดำเนินการออกมาตรฐานก็คือ กรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งผมเข้าใจว่าในวันนี้ผมจะขออนุญาตที่จะพยายามสรุปนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นจากพรบควบคุมอาคารเนี่ยนะครับ ถ้าเราพูดถึง การควบคุมอาคารนั้นเนี่ยเรามีพรบควบคุมอาคารเมื่อประมาณปี 2522 จริงแล้วถ้าเราพูดถึงมาตรฐานของวิศวกรนะครับโดยเฉพาะยิ่งมาตรฐานการออกแบบอาคารเนี่ยนะครับ ของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในฉบับที่1นั้นเนี่ยเรา ออกเมื่อปี 2517 ก็หมายความว่ามาตรฐานของวสทนั้นเนี่ยออกก่อนพรบควบคุมอาคารปี 2522 นะครับ ซึ่งมาตรฐานฉบับปี 2517 นั้นเนี่ยผู้ที่ มี ส่วนร่วมสำคัญอย่างยิ่งก็คือท่านศาสตราจารย์อรุณชัยเสรีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็ มี ความ ยังคงดำเนินการช่วยเหลือนะครับในเรื่องการทำมาตรฐานอยู่นะครับท่านก็เป็นราชบัณฑิตนะครับแล้วก็ ในเร็วๆนี้ก็จะออกเป็น ศัพท์นะครับเป็นคำศัพท์วิศวกรรมโยธาซึ่งในคำศัพท์นั้นเนี่ย ไว้วันที่ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมจะขออนุญาตที่จะนำมาแชร์เพราะนั้นจะเป็นความรู้นะครับที่สามารถที่จะอธิบายความได้นะครับ พระราชบัญญัติควบคุมอาคารนี้เนี่ยมีอำนาจในการออกกฎกระทรวงมหาดไทยนะครับกฎกระทรวงมหาดไทยที่เราอาจจะคุ้นๆกันก็อาจจะเป็นกฎที่35กฎที่55นะครับ ซึ่งกฎกระทรวงในอดีตนั้นเนี่ยก็จะมีฉบับที่นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยกฎกระทรวงมหาดไทยนี้ก็จะเป็นกฎที่ว่าด้วยเรื่องอะไรเช่นกฎกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องความมั่นคงแข็งแรงของอาคารในการต้านทาน แรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวนะครับซึ่งอันนั้นก็จะระบุปีต่อมาก็คือปีพ.ศ. 2550 นะครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้ตัวนี้ก็แจ้งให้พวกเราทราบนะครับว่าเวลาที่จะหา ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมี keyword สำคัญก็คือกำหนดไปเลยครับว่าจะหาเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไม่จำฉบับที่เนี่ยแต่เอาสาระนะครับแล้วก็ใครจำปีพ.ศ.ได้เนี่ยกำกับปีพ.ศ.ไปก็จะได้ตรงกันนะครับ ในการออกกฎกระทรวงมหาดไทยนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้คิดกันไว้ประมาณสัก 12-13 ปีที่แล้วคือว่า เราอยากจะออก กฎเป็นกฎหมายนะครับเป็นมาตรฐานอาคารนะครับ ซึ่งมาตรฐานอาคารนี้เนี่ยถ้าเราสามารถรวบรวมกันได้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นประมวลกฎหมายอาคารเหมือนกับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นต้นนะครับ นี้เองเนี่ย ในมาตรฐานอาคารนี่ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับหมายความว่าเราออกพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พระราชบัญญัติควบคุมอาคารก็ออกกฎกระทรวงและกฎกระทรวงนั้นก็ไปอ้างมาตรฐานนะครับ ทีนี้มาตรฐานนั้นก็จะเป็นมาตรฐาน2ส่วนที่เป็นผู้เล่นสำคัญณขณะนี้นะครับอันแรกก็คือมาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งอันนี้ก็จะมีความขึ้นต้นเป็นมยผ.นะครับผมบอกพวกเรานิดนึงว่าในมาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขาจะมีหมายเลขกำกับนะครับเป็นตัวที่2นะครับตัวที่1นี่หมายถึง เป็นมาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับเขาจะแบ่งตัวเลขที่2ถ้าเป็น11ขึ้นมาเป็น11นะครับ ถ้าเป็น11เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับวัสดุผมยกตัวอย่างเช่นวัสดุในการก่อสร้างนะครับวัสดุในเรื่องของ คอนกรีตนะครับเรื่องของเหล็กเสริมอันนั้นก็จะเป็นมาตรฐาน11อาจจะ1100 1101อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเห็นว่าเป็น11เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับวัสดุนะครับ มาตรฐานที่เราใช้กันที่มีชื่อเสียงนิยมมากก็คือมาตรฐานมยผ1301นะครับ มาตรฐานของมยผ1301นี้ก็ว่าด้วยเรื่องของ การกำหนดมาตรฐานและก็วิธีการคำนวณออกแบบประกอบการใช้กับพรบควบคุมอาคาร ของเรื่องแผ่นดินไหวในปี2550นะครับซึ่งเจ้ามยผ13เนี่ยไอ้คำเลข3นี่ก็จะเป็นมาตรฐานเกี่ยวข้องกับการออกแบบนะครับ ที่มีชื่อเสียงก็อย่างที่เรียน1301 1302นะครับ1311ก็เป็นมาตรฐานเกี่ยวข้องกับแรงลมนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมาตรฐานของวิชาชีพนะครับสมาคมวิชาชีพ อย่างเช่น วิชาสถานแห่งประเทศไทย ปัจจุบันนี้ก็มีสมาคมวิชาชีพอื่นนอกจากวสท.นะครับที่เขาได้ดำเนินการจัดทำมาตรฐานขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่น สมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาไปดูแลใน4ด้านนะครับ ด้านออกแบบด้านวัสดุนะครับ ด้านก่อสร้างนะครับงานคอนกรีตและสุดท้ายก็คือด้านบำรุงรักษานะครับ ซึ่งมาตรฐานของกรมของสมาคมคอนกรีตประเทศไทยนี่ก็มีการใช้อยู่แพร่หลายนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตในเจตนาคือพรบควบคุมอาคารออกกฎกระทรวง และกฎกระทรวงนั้นก็ไป refer ที่มาตรฐาน ความหมายคือว่าในสาระที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณนะครับที่เป็นเชิงเทคนิคมีสมการมีอะไรต่างๆนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในมาตรฐานนะครับ แต่ถูกควบคุมด้วยกฎกระทรวง ซึ่งกฎกระทรวงนี้ก็จะเป็นการกำหนดนะครับค่าต่างๆที่ ไม่อยากให้เปลี่ยนบ่อยนะครับเพราะกฎกระทรวงนี้มันเปลี่ยนยากนะครับยกตัวอย่างที่ไม่อยากให้เปลี่ยนบ่อยก็เช่น น้ำหนักบรรทุกจรนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยน้ำหนักบรรทุกจรก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยว่าที่เราออกแบบอาคารที่จอดรถไว้เนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ย400 กิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ย ในกฎกระทรวงอันใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำหนดน้ำหนักบรรทุกจรนั้นก็จะกำหนดไว้ที่แค่300 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทันสมัยขึ้นนะครับ เราจะออกแบบอาคารที่มีขนาดเล็กลงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของ กฎกระทรวงนะครับที่เราจะออกมาคือเรื่องของการรับน้ำหนักความต้านทานความคงทนของอาคาร ตลอดจนลักษณะและคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้นะครับตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร ในนี้จะเป็นกฎกระทรวงหลักเลยนะครับ ซึ่งกฎกระทรวงหลักอันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ไปอ้างอิงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่า กรรมการกฤษฎีกาก็ยังบอกนะครับว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ในการออกมาตรฐาน เนื่องจากว่าพรบของกรมที่จะตั้งขึ้นนั้นเนี่ยไม่ได้พูดถึงการสร้างมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะออกไปในทางอื่นนะครับ เช่นการออกเป็นประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ลักษณะของการกำหนดกฎกระทรวงอันนี้เนี่ยเรารอมานานเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าเมื่อเริ่มทำเนี่ยก็จะทำประมาณสักปี 2548 2549 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ในนี้เองเนี่ยก็จะกำหนดสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ อย่างเช่นที่เรียนเมื่อสักครู่คือ น้ำหนักลูกจรนะครับ วิธีการออกแบบนะครับ เรื่องของ load combination เนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาสำคัญ เรื่องของกำลังวัสดุที่ใช้นะครับ พวกเราคงมี ประเด็นปัญหาว่า วัสดุของคอนกรีตนั้นเนี่ยที่เราใช้งานกันอยู่ใน working state นั้นเนี่ยใช้ได้ไม่เกิน 65 kSc พวกนี้จะถูกแก้ไขนะครับ เรื่องของวิธีกำลังนะครับ อาจจะกำหนดว่า strength ที่สูงสุดนั้นไม่เกิน 150 นะครับ อันนี้ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ขออนุญาตที่ให้พวกเรารอนิดหนึ่งนะครับ เรามีการกำหนดนิยามใหม่ในกฎกระทรวงนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของโครงการนะครับ อันแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของคอนกรีตนะครับ แต่เดิมนั่นแหละเราพูดว่าคอนกรีตก็คือซีเมนต์นะครับ มีมวลรวมละเอียด มวลรวมหยาบแล้วก็น้ำนะครับ ในมาตรฐาน ในนิยามใหม่ของกฎกระทรวงเนี่ยเราพูดถึงวัสดุปอโซลานเนี่ยนะครับ วัสดุปอโซลานที่เราใช้กันมากๆเลยก็คือเถ้าถ่านหินเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายคือว่ามันอาจจะมีการผสมวัสดุปอโซลานด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย จะทำให้ ตัวคอนกรีตเนี่ยมีนิยามแบบนี้เนี่ยใช้งานได้มากขึ้นนะครับ และก็ในอนาคตเนี่ยผมต้องเรียนพวกเราว่าการใช้งานคอนกรีตเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยในมาตรฐานมก.เนี่ยนะครับก็มีการบัญญัตินะครับคอนกรีตชุดใหม่ที่เป็นไฮดรอลิกซีเมนต์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเติมอย่างเช่น ถ้าเป็นไฮดรอลิกซีเมนต์ที่ใช้ในงานที่มีซัลเฟตสูงเนี่ยนะครับเขาก็จะเติม fly ash หรือเติมพอร์ซลานอื่นนะครับ แล้วก็ทำให้ซีเมนต์ที่เราซื้อไปใช้นั้นเนี่ยเมื่อผสมน้ำแล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้คอนกรีตเนี่ยไม่เป็นที่สงสัยนะครับของผู้ใช้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเจ้าของงานนะครับ เจตนาของการอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับของผู้ใช้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และก็เจ้าของงานนะครับ อันที่2คือโครงสร้างหลักนะครับ จะมีการนิยามอย่างชัดเจนเลยว่าโครงสร้างหลักคืออะไรนะครับ โครงสร้างหลักก็คือส่วนประกอบอาคารที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงแข็งแรงและเสถียรภาพอาคารนะครับ เช่นเสาตรงคานพื้นฐานรากกำแพงรับ น้ำหนักนะครับกำแพงรับแรงเฉือนไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในกฎกระทรวงเดิมที่เราพูดถึงแรงลมนะครับ แรงลมที่เรากำหนดไว้นะครับที่เป็นอัตราของความดันลมนะครับที่เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตรตามความสูงอันนี้เนี่ย ใช้ได้กับโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างหลักนะครับ แต่โครงสร้างอื่นเช่น กระจกผนังนะครับ หรือตัว cladding ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นตัวที่เป็น ไม่ใช่ main structure หรือโครงสร้างหลักไอ้พวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องพิจารณาในเรื่องของ gut ในเรื่องของ รูปทรงของอาคารนะครับ และทำให้อาจจะมี pressure ที่สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการนิยามลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับ อันดับต่อมาก็คือน้ำหนักบรรทุกนะครับ เรานิยามน้ำหนักบรรทุก dead load ว่าน้ำหนักบรรทุกคงที่นะครับ เข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยอาจารย์หลายท่านก็เขียนตำรานะครับ อันนี้ก็อาจจะเขียนน้ำหนักบรรทุกตายตัวนะครับทีนี้ถ้าช่วยกันนะครับทำให้นิยามที่เรากำหนดไว้เนี่ยถูกใช้นะครับนำไปสู่ นักศึกษานักเรียนที่เป็นวิศวกรรมเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักคงที่เนี่ยหมายถึงน้ำหนักของวัสดุก่อสร้างนะครับที่ประกอบเข้าเป็นอาคารนะครับ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าพวกเรามักจะเอาน้ำหนักบรรทุกคงที่เนี่ยไปพิจารณาเฉพาะความหนาของแผ่นพื้นนะครับขออนุญาตที่จะเรียนว่าน้ำหนักบรรทุกคงที่เนี่ยมันมีน้ำหนักบรรทุกอื่นนะครับที่จะ impose เข้าไปอย่างเช่นน้ำหนักฝ้านะครับน้ำหนักของงานระบบพวกนี้ต้องใส่เข้าไปนะครับ อันที่2ก็คือน้ำหนักบรรทุกจรนะครับอันนี้ก็เรียนว่าจะมีการปรับปรุงนะครับน้ำหนักบรรทุกจรแล้วก็จะแบ่งอาคารออกมาเป็น7ประเภทนะครับเริ่มต้นจากอาคารที่มีการชุมนุมสูงนะครับอันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่อาจจะ600 500 400นะครับมีการพูดถึงเรื่องของ การนั่งนะครับนั่งชมในลานกว้างๆเนี่ยนะครับว่าถ้า fix ที่นั่งนะครับกับลักษณะที่ไม่ fix ที่นั่งก็จะเกิดความแออัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักบรรทุกจรเนี่ยเราได้ผ่านการวิจัยนะครับในการพิจารณาทั้งน้ำหนักบรรทุก จรที่เกิดขึ้นในโครงสร้างและก็น้ำหนักบรรทุกจรนะครับคงค้างอันแรกคงค้างนะครับอันที่2ก็คือน้ำหนักจรสูงสุดคำว่าสูงสุดนี้ก็หมายความว่าจะมีสมมติฐานว่าถ้าเกิดกรณีของ มีพื้นที่นะครับแล้วก็มีคนสามารถที่จะเข้าไปรวมกลุ่มกันได้นะครับในสภาพปกตินะครับอย่างเช่น1ตารางเมตรเนี่ยในกรณีที่เกิดไฟไหม้นะครับคนก็จะหนีเข้ามาในบริเวณที่เป็นทางวิ่งทางเดินนะครับที่เป็น corridor ตรงนั้นก็จะมีน้ำหนักบรรทุกจรที่สูงกว่านะครับ อันที่3ก็คือน้ำหนักบรรทุกปรับค่านะครับอันนี้ก็คือ factor load นั่นเองนะครับเราจะมีการปรับนะครับกลุ่มของชุดน้ำหนักบรรทุกใหม่นะครับแต่เดิมนั้นเนี่ยเรากำหนดไว้ที่น้ำหนักบรรทุกที่ออกแบบนะครับปรับค่า dead load ด้วย 1.7 และปรับค่า live load ด้วย 2.0 นะครับเราก็จะใช้ไอ้ factor ใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ไปถึงไอ้มาตรฐานสากลในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอาจจะไปที่ประมาณ 1.4 dead load แล้วก็บวก 1.7 live load นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีการศึกษานะครับมีอะไรต่างๆครบถ้วนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประกาศเป็นกฎกระทรวงเนี่ยก็เข้าใจว่าจะได้รับการยอมรับในการใช้งานอย่างจริงจังนะครับ อันต่อมาก็คือวิธีการคำนวณออกแบบนะครับเรามี2วิธีนะครับวิธีที่1นะครับถ้าคนที่คุ้นกับเรื่องของโครงสร้างเหล็กนะครับเขาจะเรียกวิธีนี้ว่าตัวคูณความต้านทานและน้ำหนักบรรทุกนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Load Resistance Factor Design นะครับ LRFD นะครับ ก็จะตรงกับวิธีกำลังของ การออกแบบอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับวิธีการนี้ก็หมายความว่าเราจะจัดสัดส่วนนะครับขององค์อาคารแล้วก็ให้แรงที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับภายใต้น้ำหนักบรรทุกที่ต้องการเนี่ยที่คูณด้วย factor แล้วนะครับจะต้องไม่เกิน กำลังของโครงสร้างนะครับซึ่งคูณด้วยตัวคูณต้านทาน หรือด้วยวิธีกำลังนี่เราจะเรียกตัวคูณต้านทานนี้ว่าเป็น reduction factor หรือตัวคูณลดน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกาศชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิศวกรรมสถานจำเป็นจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องออกแบบนะครับไม่ใช่ออกแบบเราต้องกำหนดมาตรฐานเนี่ยนะครับ และปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นนะครับ ในวิธีกำลัง ซึ่งขณะนี้เนี่ยพี่รุชิตเจริญสุภกุล วิศวกรอาวุโสใจดีนะครับกำลังอ่านทวนสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนวิธี working stress นะครับเป็นลำดับที่2นะครับ วิธี working stress นี้ก็คือวิธีหน่วยแรงที่ยอมให้นะครับ เราก็จะเป็นวิธีการออกแบบหาขนาดสัดส่วนขององค์อาคารนะครับ โดยหน่วยแรงนะครับที่เกิดขึ้นในองค์อาคารภายใต้น้ำหนักบรรทุกเนี่ยไม่สูงเกิน allowable stress นะครับ และก็เรียกวิธีนี้ว่าเป็นวิธีหน่วยแรงใช้งานสำหรับวิธีคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ในเหล็กนั้นก็จะเรียกว่าวิธีเป็น working stress design นะครับ ส่วนเหล็กนั้นก็จะเป็น allowable stress design ยังไงก็ตามตรงนี้ผมมีคอมเมนต์นิดนึงว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีการ unify code นะครับระหว่าง ตัว allowable stress design นะครับของเหล็กนะครับกับ LRFD เนี่ย เป็นโค้ดเดียวกันเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็เรียกไอตัว allowable stress design เดิมเนี่ยว่าเป็น allowable strength design นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอ่านตำรานะครับหรือไปค้นคว้าเนี่ยก็จะเห็นว่า ในต่างประเทศนั้นเนี่ยชื่อคำว่า allowable stress design นี้ก็หายไปกลายเป็น allowable strength design ซึ่งอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าการคำนวณ capacity หรือ nominal strength ของตัวหน้าตัดนะครับของเหล็กนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นวัสดุเดี่ยวนะครับก็จะมีกำลังอยู่อันหนึ่งนะครับ ถ้าเราทอนด้วย factor of safety นะครับก็จะกลายเป็น allowable strength design นะครับแต่ถ้าเราไปลดกำลังนะครับโดยใช้ตัวคูณต้านทานเนี่ยนะครับแล้วก็ไปนะครับจัดในเรื่องของตัวที่เรา design strength นะครับได้แก่เอา load มาคูณด้วย load factor นะครับลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็จะพบว่าวิธีของ strength design นะครับที่เป็นเหล็กนั้นเนี่ยเราใช้ LRFD กับ allowable strength design นั่นก็เป็นสิ่งที่ ใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวเหล็กนั้นง่าย แต่ตัวคอนกรีตนั้นเนี่ยเราแยก 2 ส่วนชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ ลักษณะของมาตรฐานในอนาคตนะครับที่วิศวกรรมสถานต้องทำเนี่ยก็จะต้องพยายามทันออกให้ทันนะครับกฎกระทรวงแม้ว่ากฎกระทรวงเนี่ยจะล่าช้านะครับ เราก็มีความพยายามนะครับต้องปรับปรุงให้เสร็จนะครับมิฉะนั้นแล้วการออกกฎกระทรวงนี้ก็จะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ นิยามต่อมาก็คือสถาบันที่เชื่อถือได้นะครับสถาบันที่เชื่อถือได้นี่เป็นสาระสำคัญ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดไว้นะครับในลักษณะที่มีมาตรฐานหรือข้อกำหนดในกฎกระทรวง หรือในประกาศหรือในมาตรฐานนะครับ ดังนั้นเนี่ย สถาบันที่เชื่อถือได้เนี่ยมีความจำเป็นนะครับสถาบันที่เชื่อถือได้ก็จะมี 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 เป็นส่วนราชการหรือหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะครับ ด้านการคำนวณออกแบบตรวจสอบเลยให้การปรึกษา ผมยกตัวอย่างเช่น กรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวงชนบทนะครับกรมชลประทานนะครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยส่วนนี้นะครับก็เป็นสถาบันที่เชื่อถือได้นะครับ ส่วนที่2ก็คือนิติบุคคลนะครับตามกฎหมายว่าด้วยวิศวกรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการจดนิติบุคคลของสภาของนิติบุค